ทีม เจ ที ทรัค ค่ะ ได้มีการซ้อมเข้มเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันเลกที่ สอง ค่ะ ความเคลื่อนไหวของสโมสรฟุตซอล เจ ที ทรัค นครราชสีมา ซึ่งเป็นทีมฟุตซอลในศึก เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ได้ผ่านการลงสนามไปแล้ว สิบสาม เกม ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยค่ะ ทำได้เพียงแค่เสมอไปแล้ว สี่ เกม พ่ายแพ้ไปแล้วถึง เก้า เกม มีเพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้น รั้งอยู่ในอันดับสุดท้ายของตาราง โดยทางด้านทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในส่วนของตัวผู้เล่นที่ได้มีการดึงผู้เล่นอย่างวัชรินทร์นมัสการที่เล่นในตำแหน่งริมเส้นเจ้าของฉายาเนมาอีสานเข้ามาร่วมทีมในเลกที่สองเป็นที่เรียบร้อยและจะมีการเปิดตัวผู้เล่นรายต่างๆเพิ่มเติมอีก ซึ่งในส่วนของการฝึกซ้อมก็ได้มีการย้ายสนามฝึกซ้อมเดิมจากที่เคยใช้ยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลก็ได้ย้ายไปฝึกซ้อมที่โรงยิมโรงเรียนปลูกปัญญาซึ่งถือว่ามีความพร้อมในด้านต่างๆและมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าทำให้นักเตะได้มีสมาธิในการฝึกซ้อมมากขึ้น โดยทางด้านฮัตสันโคดาบันเดลูหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมาก็ได้มีการเตรียมติวเข้มลูกทีมอย่างหนักเพื่อให้นักเตะทุกคนได้เข้าใจรูปแบบของการเล่นทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นในเลกที่สองที่จะกลับมาลงสนามในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
เพราะตอนนี้ ทุกอย่างกำลังดีขึ้น ดีขึ้นเลยๆแล้วก็มันไป ตอนนี้ทุกอย่างกำลังดีขึ้น มันไปกับมันแปลนของเราแหละ แต่ว่ายังไงก็เราต้องการเวลา สิ่งที่เวลาคืออะไรเราไม่สามารถคุมได้ แต่ว่าเราพยายามที่ตามปฏิทินของเรา ถึงตอนนี้ความเป็นทีมชั้นตอนนี้ดีแหละครับดีครับดีมาก เพราะตอนนี้นักกีฬาใหม่หรือว่านักกีฬาอันเก่าอ่ะมันตอนนี้ทุกคนอ่ะมันมันรับรับทุกคนอ่ะรับรับรับนักกีฬาใหม่กับรับทีมใหม่แล้วก็รับลีกใหม่ตรงนี้มันรับได้ดี มันทำเป็นครอบครัวมัน family อ่ะ we welcome them. For now we have we have five player. Okay, we just changed five player, but the of course we will have a reveal. The team is going to have a reveal for the kids and for the for the players also as well, and also for the fans in Korat. But at the same time, uh, we're trying to fix our our problems. So everyone is trying to get together as fast as possible.
ครับก็โค้ชบอกว่าตอนนี้ก็กำลังสร้างทีมใหม่สร้างทีมให้มันเป็น family ให้มันเป็นครอบครัวครับ สร้างให้มันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ไม่ว่าผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ตอนนี้ก็กำลังแบบปรับจูนกันได้ดีให้มันเป็นครอบครัวที่ดีครับ
For my, it's definitely to come out from the relegation zone and to stay in Thai League.
ก็นั่นแหละครับ เป้าหมายก็อยากให้อยู่หนีโซนอันตรายขึ้นมาครับ แล้วก็ ถ้าสำหรับผมก็คือตอนนี้ต้องการสามแต้มแรกก่อนครับ อยากได้สามแต้มแรกมาให้ไว อยากได้ชัยชนะมาให้ไว เพื่อให้ทีมมันก้าวต่อไปและดีดีดีขึ้นไปครับ
สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมานะคะ จะต้องลงสนามกันในศึก เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ประเดิมสนามในเลกที่ สอง วันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ จะเดินทางออกไปเยือนทีมสุราษฎร์ธานีทีมอันดับที่ สิบสอง ของตาราง ที่สนามช้างตาปีอารีนาสุราษฎร์ธานี เริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยผลงานการลงสนามพบกันในเลกแรกเป็นทางด้านทีมสุราษฎร์ธานี บุกมาเอาชนะทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมาได้ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สาม ค่ะ